สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า กลับมาพบกับสาวปิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นก็สิไปงานศพแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคุณแม่ใจดีฝากเงินมาทำบุญนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ และสาวปิ่นก็สิเอาไปมอบให้พี่น้อง ไปมอบให้ครอบครัวของแม่ใหญ่เนาะ ตอนนี้สาวปิ่นกำลังสิเดินไปพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินไปเนาะพี่น้อง เฮือนสาวปิ่นกับเฮือนแม่ใหญ่ก็บ่ไกลกันปานใดเนาะพี่น้อง คั่นอยู่ประมาณสองสามหลัง ขึ้นมาถึงเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง
สงสัยบ่ายๆ นี่แหละ มื้อนี้ได้ลูกคนไปสู่ <laughs> อาจจะถึงชั่วโมงใด
มาหาพญาภาพเลย สบายดีโลดนะ เฮ็ดแล้วบ่โลดนะ
เฮ็ดแล้ว
นี่เนาะพี่น้อง ขึ้นมาถึง
ยังแต่เสียประกันภัย
สิมีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
เอาได้บ่
<laughs>
ประกันภัย
ญาติๆ เนาะ ทางนี้ก็สิเป็นพ่อใหญ่พามเนาะ นั่งอยู่ไกลๆ พู้น
พ่อใหญ่พามมันเนาะ หา
พ่อ แล้วก็เจ้าเห็นบ้างมันเนี่ย ใส่ผ้าเพน
นี่ว้าว
บ้าง บ้าง แล้ว แล้วบ้างนะ
เอาไปเนี่ยบ่แม่นบ่
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
นี่ก็พ่อใหญ่เนาะ เป็นผัวของแม่ใหญ่เนาะ ที่เสียชีวิตเนาะ พ่อใหญ่พาย
โดย
เนี่ย ก็มีอันคุณแม่เนาะคุณแม่ใจดีกะ ผากมาทำบุญ2,000
ไปพ่อพระเจ้า
สาธุใจดีเนาะฝากมาได้รับจับโจม
ได้รับจับเขาแล้ว
สบายฝากมาให้กะให้อยู่ดีมีแห้งตัวนี้ต่อไป ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี
ให้ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีตัวนี้ต่อไปทั้ง FC เฮาก็ให้ ทั้งเหนือให้แลนเข้าทั้งใต้ให้แลนโฮมเด้อลูกเด้อให้มีสุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืนเด้อลูกเอ้ย
สาธุ
โดยสาธุเนาะ ทางนี้กำลังเตรียมผ้าเพนนะพี่เนาะ ทางนั้นกำลังปอกมะหุงสุก สีเหลืองงามแท้นก
บ่ได้ปอกใส่เพนดอกพี่น้อง
<laughs> ปอกใส่
ปากแม่พอ ปากแม่พอหัวดำ
<laughs> ผ้าเพนก็มีอ่ะ
มันแล้วเลยเด้ผ้าเพนกันเลย
ทอดปลาเนาะ
ยังผ้าเพนนอกเลยนะ
ของหวาน
ทางนอกนะเขาจะจับ
อีเป้อยู่นะ
นี่กำลังสวยเขาเนาะ
นอกได้
ถ้าเพิ่นนั่งสวยเขาขากได้ นั่งโซฟา
ให้นั่งเลยท้อเมื่อเลื่อนก็บ่ได้
<laughs>
เบิดแล้วพี่ติบข้าวน้อยนะ เบิดแหละพ่อ เอาถุงยางมาใส่ลูก
เขาก็ขาวงามแท้เนาะ
ใส่ถุงยางบ่บัดเนี่ย
ใส่ถุงบ่ มึงแน่ติบเขานะพี่น้อง ติบเขาใหญ่
ติบข้าวใหญ่เอาเต็มไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
กินเบิดบ้านเนาะสปินก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย 3-4 มื้อแล้วอากาศมันเปลี่ยนคนก็ บ่ค่อยอยู่ดีเนาะ
เบิดบ้านเบิดเมืองทางใดก็ได้
เบิดบ้านเลย ถ้าแม่นไปตรวจนะห้วย
โควิด
โควิดเบิดบ้าน ตอนนี้กำลังสิตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งค่ะใส่ผ้าเพน มะเขือเล่นหน่อยแบบนี้ลำแสบเนาะอ้าเตอ ระวังเด้อเข้าตาเด้อ
น่าเห็นระบบมันติดกันยังวะ น้ำมัน บ่ ไฟมันบ่แห้งแล้วมันเป็น
ตัว ปลาร้า นัว อื้อหือ
อย่าเอาติงกัน
น้ำลายแตก
ประเกิดประเกิด
เอาอันซื้อไปนัวเลยเด้อ โดยไปนัวละลายแน่จัก3-4 โลก็เอา แล้วก็เอาน้ำมันจัก2-3 กระปุกนี่แล้ว
มีไปเลยจ้าหกจานจ้า
พุกจ้า
สี่ ห้า
ยังบ่ได้หกเนาะ
หกบ่
ห้า
หกบ่เดียว มีนายกฐินนำ
มันหนัก
จ่อย ไอ้กระถินอยู่ลูก
<laughs>
อันตำแล้วละติดไปโหลดด่วนโหลดมันจะบ่นะ ไอ้พวกแพ็คเอาไว้ด้วยสิแพ็คกันแพ็คกันมาหู
เห็ดย่อยเห็ดต่างเด้อบ่เล็บนั่น
ตอนยังบ่ได้ซีมเด้น่ะ ได้กินว่าจางว่าซั่น
มาแต่หาอาหารใหม่ๆนะเขาหนูหูเราได้
บ่ต้องซีมได้แต่กิน
ไกลอยู่เขาก็ยังหูแล้วจาง
เป็นไดนกนานแม่นอีหลี
เขามาอยู่ห้านอาหารบ่พอหึงนะ
แม่นอีหลี บ้านนี้คือสิพอดีเนาะ กำลัง เรียบร้อยแล้วเลือดแต่ตักบัดนี้
อยู่เทิงบ่ คือว่าเมื่อวานนี่ก็อยู่วัด
เออให้พี่ก็แล้วแล้วตลอดขี่ไปอยู่หวานนะจ๊ะ โดยแล้วแล้วไปเปลี่ยนใหม่เอามาโลด เอามาโลดเมื่อวานไปตลาด
เมื่อวาน
สาเธอสีสัน
ก็ตักท้องได้แต่สามเจ้าท้องจานเท่านั้น
<laughs>
เดี๋ยวเลอะนี่ไปเสิร์ชนะนวลใส่ตัวใกล้ก่อนเลย
เอาอะไรมาอะไรเด้อของขายมันเลย
มาดู
อันนี้ก็ที่
นกได้เป็นนกบ่ออกมากระหลอกนะ
สูบอัน
เฮ้ย
ยาสูบ
คอยว่าสิมาขึ้นนี่คอยก็บ่ได้มาครัวมาเลยบ่ได้มาจ้อยมันนะ มาแล่งก่อนอย่างสิมาใหม่
แรงแรงเนี่ยเปลี่ยนขึ้นมาอยู่นะ
อัน มาบ่เคยมาแล้ว ฮะ มาบ่มาแล้ว ว้ามาแล้ว
มาเด้อ มาแล้วเว้ยเป็นว่า
บ่เคยได้แต่งโตแล้วอีแม่บ่มึงบ่ไปแต่งอีหน่อยแหนปล่อยลอยไปกับพุทธตูน
เสียดายเจ้าไอ้เลย กำลังห่างว่าสิมาอัน
แล้วสิมาเฮ็ด จังหวะ
เขาผักคัดจังหวะสิ
คัดจังหวะ
มื้อแรงเอาใหม่เอาใหม่
ลูกลูกไปนอนอยู่ลูก
เรียบร้อย
ย่าเป็นอะไร
เรียบร้อยเลยเนาะพาเพน มีผักมีของหวาน ทั้งเบิดจากพาเนี่ยฮะ
โอ๊ะ
หกพาเนาะ
ว่าในหัวกับอัน
ซับมาคู่เนาะ
นายแม่ร่องนะหายนะผู้ชาย
มาให้ตำบักหุ่งนะให้แม่เอาลงไปให้คิดแนวใดบอกแม่มาเฮือนดี อยากกินตำบักหุ่ง มันบ่แม่นแนว ถ้าอยากกินแล้วก็กินในเฮือนทอน
แล้วมาสู่ใบหน่อยใบหน่อย
ให้โทรมาให้แม่มันบอกแม่ว่าเฮือนดีนะเขาบอกให้เอาเฮือน บอกแม่
ไปอีน้อย
ยากกว่าหมู่
ผู้ใหญ่หรือผู้น้อยเฮ้ย
ยากกว่าหมู่ ให้แอบเขาไปก่อน
เอาใจเนี้ย
น้อยนะใครแน่
ผู้เฒ่าเราใจเนี้ย
บอกนะแม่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 
ผู้ชายให้คือสิง่ายเนาะผู้ชายเนาะ
ไปโรงเรียนมื้อเช้านี้ซื้อรถให้น้องใหม่ อ้ายก่อนน้องน้ำหลังไปมาม่าน้องไปซื้ออ้าย
ควัน
จะได้คอยลอยท้ายมาให้ ถ่ายบัตรส่งมาให้แน่ ใส่โทรศัพท์แม่
ไปควัน
เอ้า แม่ใส่โทรศัพท์สัมผัสนี่นะ
เฮาเพราะว่าแบบนี้
ควันควัน
ตำแซ่บกว่า
ฮะ
เฮาว่าแบบนี้มันนี่
บ่
ปนกันเนาะ ปนกัน
มีจักเครื่อง
บัตรเติมเงินยังบ่ลงบ่ ถามไหมค่ะ
ยัง 11 คือเก่าบ่
ยังบ่ได้ลงบ่บัตรเติมเงิน
ทดแสบตาบัดนี้ ทอดอยู่หมดมื้อแล้วนี่บ่ เมื่อวานนี่
เออ เฮาเมือ เฮาเพลแล้ว เฮาเมือวานนี้ เพิ่นออกตลาด
เป็นแม่งานใครอยู่
11 บ่เจ๊
เฮ็ดแล้วเขาก็เมือได้วาน
เมือไล่หลังกันกับเฮา
เขานี่คือกันแล้วนี่แหละ
อ่ะ
ให้ลูกใหม่บ่ 11 ก็คือได้จักอัน ได้จักโตจักคน
ไอ้แม่มันผักเขาเอาไปหั่นเด้ เพิ่นเลยต้องเลี้ยงลูกมัน
นมแล้วก็ข้าวเที่ยงแลง เช้าเที่ยงแลง อันนี้ก็จักหน่อยก็เมือ
ขูดเส้นยาวเลย มันได้ม่วน ว่าผู้ขูด
แห้งแล้วเขาว่าเฮ็ดสั้นๆ เฮ็ดตึ๊ดๆ นะ
มันบ่มัก
ไปสิซิม เฮ็ดนั่นนี่มันจังแซ่บ ซิม ซิมอีกแล้ว อ่ะ เจ๊ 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 บ่ได้ซิม น้ำสมุนไพร
หมู่ให้ซิมไปสิบ่อยาก ให้ซิมบ่ได้กิน เอ้า
ให้ซิมบ่ได้กิน
ได้จักอัน ได้จักโตจักคน
ไอ้แม่มันผักเขาเอาไปหั่นเด้ เพิ่นเลยต้องเลี้ยงลูกมัน
นมแล้วก็ข้าวเที่ยงแลง เช้าเที่ยงแลง อันนี้ก็จักหน่อยก็เมือ
ขูดเส้นยาวเลย มันได้ม่วน ว่าผู้ขูด
แห้งแล้วเขาว่าเฮ็ดสั้นๆ เฮ็ดตึ๊ดๆ นะ
มันบ่มัก
ไปสิซิม เฮ็ดนั่นนี่มันจังแซ่บ ซิม ซิมอีกแล้ว อ่ะ เจ๊ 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 บ่ได้ซิม น้ำสมุนไพร
หมู่ให้ซิมไปสิบ่อยาก ให้ซิมบ่ได้กิน เอ้า
ให้ซิมบ่ได้กิน
ได้จอกนี่ บางไรที่เขากินนั่นนี่ กินอะไรนี่
อย่าเอาหลาย
โอ้ย กินหลายๆ เขาเจ้าว่าคันกินหน่อยแล้วมันเป็นยา
น่ะ เราหากินดู
ย่องมาว่ากระตุกกินแล้ว
กินแล้วยังไป กินแล้วบ่นี่
กินแล้วเขาจะ
กินแล้ว เอามาให้เกิ่งขวดนี่เฮากิน
มันเย็นเนาะ
ของเย็นเดี๋ยวมันเป็นอะไร มันบ่แซ่บบ่หนาบ่ได้
เดคุณเดพี่
จ้าจ้าจ้าไม่ได้เก็บประสดบ่นี่เออ
มันหลายโพด น้ำหลายโพด สีมันจะบ่เข้มว่าสีมันคืองามแท้นะสีมันงามอีหลี
คันปกติมันงามมันสีเหลืองกว่านี้
ออกชมพู
นั่นยังว่า จักแหละเฮาบ่ถนัดเฮ้ย
คือนานสูง
แขกก็เริ่มกลับแล้วเนาะพี่น้อง รอตอนแลงมาใหม่ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ สบายดี